เราได้ รักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจากการเปลี่ยนธรรมทั้งหมด ธรรมกิเลส ให้เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรงทานศีลสมาธิที่ทำให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ใน ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ทั้งในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ทั้งหมด ล้วนเป็นสมบัติที่เรา รวบรวมรักษา ได้ด้วยตัวของเราเอง กิเลสที่ปิด หนทาง ความสุขความเจริญความสำเร็จชีวิต โดยหลอกลวง ไม่ให้ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลอกลวงเพื่อ รุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยรวบรวมตัวเองให้มีจำนวนปริมาณมากกว่า บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรในแต่ละที่ เปลี่ยนให้เป็นธรรมกิเลสใหม่ๆ ได้สมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ กิเลสที่ สร้างตัวเองสั่งสมตัวเอง ซึ่งเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ความเป็นยังอยู่ที่เรา มีสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จรวบรวมสมบัติทั้งหมดที่เป็นปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เกิดขึ้น จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่เรารวบรวม กิเลสปิดบัง ไม่ให้รู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งมีผล ทำให้กิเลส ถูกเปลี่ยน เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา เกิดวิกฤตขึ้นกับกิเลส กิเลสที่ มีวิกฤตอุปสรรคปัญหามากเราจึงรับรู้ได้ โดยกิเลสหลอกลวงว่า เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหา ของเรา ซึ่งแท้จริงแล้ว เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาของกิเลส กิเลสเดินทางมาจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของ ธรรมกิเลสธรรมอัปยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในร่างกาย ทุกท่อฐานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความทุกข์ไม่สุข ไม่เจริญรุ่งเรืองไม่สำเร็จชีวิต ถูกบารมีสามสิบทัศ เปลี่ยน เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่เรารับรู้ เป็นช่วงของการ พัฒนาปรับปรุงกิเลสเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นวิกฤตของกิเลส ผู้ที่มีกิเลส อยู่ในตัว โดยไม่รู้ถึงการเปลี่ยนเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงเป็นผู้ที่มีวิกฤตมากผู้ที่มีกิเลสอยู่ในตัวรู้วิธีของการ ผู้ที่มีกิเลสอยู่ในตัว รู้วิธีหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่มีวิกฤตไม่มีอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ มีโอกาสของการเกิดขึ้นของหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพิ่มมากขึ้น วิกฤต เกิดขึ้นมีมากกับผู้ที่ไม่ได้ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตที่มีอยู่มากเป็นโอกาส ให้ผู้ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆได้มาก เป็นสมบัติทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสมบัติ ที่ นำสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานละเอียด หยาบที่ยั่งยืน เพิ่มมากขึ้นตลอด ด้วยการรักษารวบรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราอดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ หยุดเป็นตัวสำเร็จ ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนักจากธรรมทั้งหมดทุกธรรม เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่าง สะดวกราบรื่นง่ายดาย ได้เป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมด ทั้ง นิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ร่วมกัน ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆที่ได้จาก การพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบธาตุ เป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ รุกเข้าหาธรรม กิเลสได้ มากขึ้น เป็นสมบัติซึ่งกันและกัน ของทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ พึ่งพาอาศัยการ ให้รับ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งกันและกัน ครับประคองซึ่งกันและกันไว้ เป็นสมบัติ ทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบของธาตุ ในแต่ละจักรวาลพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่าน เป็นต้นแบบของ การรักษารวบรวม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แบบที่ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ในแต่ละท่านได้ทำมาโดยตลอด ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ท่านได้ นำในการรักษารวบรวม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในหมู่คณะของท่าน ที่มี ต้นแบบ ของการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เรา ได้ค้นคว้ารวบรวม ความรู้ ที่มีอยู่ ที่กิเลส ทำให้กระจัดกระจาย เพื่อไม่ให้รักษารวบรวมบารมีสามสิบทัศ นี้ ความรู้ ที่เราได้รับ เราต้องนำปฏิบัติด้วยตัวเราเอง เพื่อตรวจตาผลรับ ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆในการ ถ่ายทอดให้รับบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ระหว่างทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ มีกระแสกิเลส ที่ไหลเวียนเข้ามาขัดขวาง อยู่ในแต่ละช่วง ซึ่งเราต้องสังเกตพิจารณา เพื่อให้การหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทานศีล สมาธิที่ปกติ ในยุคที่ กิเลส อยู่ในตัว ของคนสัตว์สิ่งของ ที่ยังไม่สามารถหลอกลวง ให้คนสัตว์สิ่งของ ละจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทานศีลสมาธิเป็นปกติ เป็นต้นแบบซึ่งกันและกัน ในยุคที่ กิเลสสามารถหลอกลวง คนสัตว์สิ่งของได้ ไม่มีทานศีลสมาธิที่เป็นปกติจึงไม่เป็นการให้รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กับตัวเองกับคนสัตว์สิ่งของ เป็นการให้รับ กิเลส ที่บังคับควบคุมสั่งการ ให้ ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน อยู่กันแบบเบียดเบียน ทำลายตัวเอง ทำลายซึ่งกันและกัน ไม่มีทานศีลสมาธิ ที่เป็นการ ให้รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับตัวเอง ให้กับซึ่งกันและกัน ภาพของความเป็นยังอยู่จึง ไม่สุข ไม่เจริญไม่รุ่งเรืองไม่ประสบ ความสำเร็จในชีวิต สมบัติที่เป็นองค์ประกอบของชีวิตจึงขาดแคลน เป็นสมบัติ ที่เป็นวิบัติที่เป็น ของกิเลสได้ตั้งผังสำเร็จไว้ หลอก ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางในวิบัติ การดำเนินชีวิตจึงได้ผลลัพธ์ ของวิบัติ ที่เป็นกิเลส ที่ยึดมั่นถือมั่นไว้ในตัว คนสัตว์สิ่งของมีกิเลสอยู่ในตัวผู้ที่ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ด้วยทานศีลสมาธิปกติ ผู้ที่ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส ชีวิตจนยังอยู่จึงทุกข์ ระทม มีวิกฤต ที่ตัวเองเก็บไว้ในตัวเป็นปกติ ครูบาอาจารย์ของเรา ให้เราตรวจตาสังเกตพิจารณาอย่างละเอียด ในธรรมทั้งหมดที่อยู่ในตัวของเรา ให้ปล่อยวางธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ยึดมั่นถือมั่น บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการรักษารวบรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากธรรม ทั้งหมดที่อยู่ในตัวของเรา ได้ถูก พัฒนาปรับปรุง ให้เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ผลลัพธ์ เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เพิ่มมากขึ้น ดูแลรักษาประคับประคองซึ่งกันและกันด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ดีมากขึ้น ได้โอกาสรักษารวบรวม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้ มากขึ้น จากธรรมทั้งหมด ที่รุกเข้ามา อยู่ในตัว ที่มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จาก ความก้าวหน้า ของการขยายนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เข้าถึง นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา เป็นโอกาสรวบรวม สมบัติ ที่ได้จากธรรมทั้งหมด เป็นสมบัติเป็นปัจจัยสี่ เปลี่ยนวิบัติ ที่เป็นผังสำเร็จของกิเลส เป็นสมบัติ ปัจจัยสี่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้มากๆในเวลาที่รวดเร็ว ทำให้ความละเอียด ของเรา เพิ่มมากขึ้น รู้เห็น ธรรมทั้งหมด ได้ชัดเจนขึ้น มี อานุภาพเปลี่ยนธรรมทั้งหมดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ได้สมบูรณ์มากขึ้นจาก การสังเกตพิจารณาอย่างละเอียดที่ตัวตนของเรา ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยตัวตน ของเราคือบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้เป็นปกติสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆเป็นปกติ มากขึ้น เหมือนจักรวาลที่ละเอียดมากกว่าจักรวาลมนุษย์ ทำให้จักรวาลมนุษย์ มีความละเอียด ด้วยการ ยึดพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ได้ร่วมกัน รักษารวบรวมขึ้น ครูบาอาจารย์ของเรา ให้เราได้อดทนสังเกตอย่างละเอียด ถึงการ เปลี่ยนทำกิเลสเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ได้พัฒนาตัวเองให้มีความละเอียด ในธรรมทั้งหมด รวบรวมรักษาเฉพาะธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นสมบัติบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้กับนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ อยู่อย่าง ปลอดภัย ไม่ประมาท ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย รวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดที่สุด แห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญพวกเราได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงของเรากันต่อจาก